ป๊าป๊าสิป๊าป๊า
คุยเป็นเป็น
ป๊าป๊าพูด
เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าป๊าพูดป๊าป๊า
เฮ้
เออ
ย
ป๊า
ป๋าเหรอ
ป๊า
ใช่ไหม
พูดสิป๊า
เฮ้ย
ป๊าป๊าป๊า
เสียงอยากจะออก
ป๊าป๊า
พยางค์เดียวได้อยู่
พูดสิ ป๊าป๊า
เฮ้ยน้ำตาจะไหล
เก่ง
ป๊าป๊าเอ๊ะ
อ่า
ป๊าป๊าพูดสิ
เออเขาพยายามจะพยายามขยับเสียงออก
ปากกระดูกปากเลย
ป๊าอืมป๊าเฮ้ย
เก่งไหม
เก่งจังเลยป๊าป๊าพูดสิแอป๊า
เสียงยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่อยากพูดแล้ว
เอาป๊าป๊าเหรอคะ
หรอเด็กสามเดือนพูดได้แล้วเหรอ
เออเก่งจังเลยอ่ะเนาะ
ตา
ป๊า
เห็นไหมเหมือนเห็นไหม
ชัดมาก
ป๊าป๊า
ทุกคนฟัง
เออป๊าป๊าพูดสิพูดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งป๊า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 เอางง
ทุกคน
งงงง
ป๊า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 .